ไหนพี่หนุ่ยทำไงอ่ะ
ตามมาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปที่สูงเนี่ยมันต้องหาที่โดดสูงๆไว้ตุน
อ๋อโอเคอ่ะแต่ว่าตอนนี้เลือดผมไม่มีนะยาผมไม่มีด้วย
โอเคไม่เป็นไรตุนผมไม่ตายหรอกโหเอ้ยมันบินได้กลัวอะไร
อ่าโอเคโอเค
โอเคตามมาตุนก็โดดทีแรกนะโดดทีแรกปุ๊บเนี่ยเห็นว่ามันจะไม่กางปีกแต่ถ้าตุนโดด
ยังไงต่อ อ่ะ อ่ะเนี่ยกลางแล้วเนี่ย
ไม่ตุนต้องรอเนี่ยจังหวะเนี้ยเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งตุนโดดทีเดียวโดดทีเดียว
อ่ะ
ปุ๊บแล้วคราวนี้ตุนก็เดินกดวิ่งแล้วก็กระโดดไปข้างหน้าแล้วจะบิน
อ๋อ
คลิปใหม่ช่องพี่หนุ่ยไม่แจ้งเตือนแก้ง่ายๆแค่กดยกเลิกการติดตามแล้วกดติดตามใหม่กดที่กระดิ่งแล้วเลือกทั้งหมดอย่าลืมทำตามล่ะแค่นี้แหละอีอี
อะไรเนี่ยตำนานผลึกมังกรเขียว คืออย่างวะ <laughs> มันคือกระเป๋าใหม่ใช่ไหมเนี่ยอันนี้คือกระเป๋าเหรอกระเป๋าหรือเครื่องร่อนถามจริง และอะไรคือตำนานผลึกมังกรเขียวหมายถึงมังกรที่แบบว่าตัวสีเขียวงี้เหรอ คืออะไรอะ Green Dragon Wing ปีกของอสุรกายที่ครั้งหนึ่งทั้งโลกเคยอยู่ภายใต้เท้าของมันใครไปอยู่ใต้ตีนมือไอ้หำฮัลโหล ถ้าพี่เกิดทันมันนะพี่บอกเลยพี่จะซัดหน้ามันให้ดู <laughs> ทำไมโหดร้ายจังวะวันนี้มาเวโหดจังวันนี้ สวัสดีคุณเพื่อนๆอีกครั้งนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่หนุ่ย NPCX นะครับ มาวันนี้มีของมาใหม่อีกแล้วนั่นก็คือกระเป๋า Green Dragon Wing ครับผมเป็นกระเป๋าในตำนานนะครับผมมาในโหพื้นหลังสีแดงเลย เป็นกระเป๋าใบแรกที่เป็นพื้นหลังเป็นสีแดงนะครับผมกระเป๋าสีแดง เราจะจัดกันนะครับผมรอบนี้มาในกิจกรรมของรูปแบบหมุนเดี๋ยว1 2 3 4 5 6 7 8 9 10หมุน8ทีการันตีกินเกลือครับผมกิจกรรมนี้ <laughs> ต้องนับด้วยนะเดี๋ยวจำผิด โอเค รอบนี้ก็ให้เหมือนเดิมครับเขาให้เอาของออก2ชิ้นนะครับผมพี่หนึ่งก็ เนี่ยถ้าดูตามของก็ต้องเอาของสีฟ้าๆเทาๆออกก่อนละอ่ะเนี่ย2อย่างเนี่ยพี่หนึ่งมีอยู่แล้ว ใช่ปะมีปะสวยพี่สวยเหมือนมีนะเนี่ยมีแล้วดิแต่ไม่เป็นไรเอานี้ก็ได้เหมือนมูนฟิปพี่หนึ่งมีแล้วเอานี้ออกก็ได้ของแรกในรอบนี้ก็จะเป็นกระเป๋ากับรถนี่รถกระบะ อะไรของเขาเนี่ยกระบะไม่สวยเลยมังกรสีเขียวไอ้กินดากอนดาโก้อะไรของมันเนี่ยโอ้ไร้สาระโอเคก็ปิดไป เอาเลย2ชิ้นจัดไป มาหมุนรอบแรก9เพชรครับผม เดี๋ยวพี่นี่ล็อกก่อนแอมล็อกก่อน ต้องใช้คาถาช่วย คาถาของหลวงปู่เอ้ยหลวงปู่อะไรวะ ไม่เอาดีกว่าช่างมันเถอะแม่กระทงคาถาไป9เพชรเราเป็นลูกเจมเรากลัวอะไร น่าจะเหมาตู้นะดูรอบนี้ดูทรง เอ้ยนกออกก่อนเลย ก็มีอยู่แล้วปะโถ่เอ้ยมีอยู่แล้วหมุนไปต่อ49เพชรจัดไป ชิวๆครับหมุนชิวๆรอบนี้ ได้มาอีก40 99เพชรหมุนไปต่อ ถ้ากระเป๋ามาพี่นี่หยุดเลยรถไม่อยากได้โอ้โห M4 พี่หน่อยมีอยู่แล้วป่ะเนี่ยไม่มีโอเคไม่เป็นไร149เพชรหมุนต่อ กระเป๋าโอ้โห สกา มีแล้วอันนี้จำได้ หมุนต่อป้าบ กระเป๋า กางเกงออกอีก ขอกระเป๋าเถอะน่ะกระเป๋าเนี่ยจิ้มรอเลยเนี่ยกระเป๋าเนี่ยกินนักโกวิง ไม่อยากได้รถนะรถเฉยๆเลยไม่มีเอฟเฟกต์เลยมันไม่แรงหรอกรถอ่ะพี่บอกเลย กระเป๋านี่ดิของแรงของแท้ทูที่แท้ทู299เพชรจัดไปกระเป๋ามา โอ้โหล่มเอาละ ครั้งต่อไปให้ดูนะว่ามันต้องออกรถแน่ๆพี่หนุ่ยมั่นใจดูนะออกรถชัวร์ อยู่แล้วมันเขาไม่ออกกระเป๋ามันไม่ออกกระเป๋าก็หรอกกระเป๋าน่าจะออกอันสุดท้ายครับมั่นใจ ปาบรถ ไหนไหมมันล็อกไว้อยู่แล้วทุกคนเฮ้ยเสียใจไป599โอ้โหกินดาโก้วิง สวยอ่ะเนี่ย <laughs> สวยไหมไม่รู้แต่ก็เอามาแล้วโอ้ยแต่มันเป็นออร่าโอ้ยดูออร่าดูออร่าดิมึบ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 โอ้ยโคตรเท่ เกิดตกลงก่อนเลย ก็เท่ากับว่ารอบนี้นะครับพี่หนุ่ยใช้เพชรหมดไปทั้งสิ้น 1,802 เพชรครับเหมาตู้ครับทุกคน เอาดิจากยูทูบเบอร์กลายเป็นผู้รับเหมาแล้วจังหวะนี้ ตุนหรือเปล่ากระเป๋าอันใหม่เนี่ยมันมีความสามารถพิเศษอย่างหนึ่งที่คนที่ GM หรือคนอื่นเขาไม่ได้บอกกันนะ
ยังไงพี่มันมีอะไร
กระเป๋าอันเนี้ยนอกจากที่มันเป็นแบบกระเป๋าสีแดงใช่ไหมแบบมันแรอะไรเงี้ยมันยังสามารถใช้เป็นเครื่องร่อนได้อีกนะเว้ย
ใช่เหรอเฮ้ย
เนี่ยเดี๋ยวพี่โชว์ให้ดู
ผมไม่รู้อ่ะ
จัดไปเดี๋ยวพี่พาไปพิสูจน์พี่ไป
อืม เพราะว่าเมื่อกี้
ครับ
ไอขอบ item มันเป็นสีแดงไงแสดงว่ามันต้องมีอะไรพิเศษอะผมว่านะ
ใช่ ใช่ ตุนมีตัวทำไมซ้อนตุน
ไป
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง
อุ้ย อุ้ยอุ้ย
ดาวสองดาวสองเอ้ยเอ้ยโคตรตึง
เฮ้ย เอาเรื่อง
เอ้ยสองหัว สองหัวงงๆนะน้อง
เฮ้ยได้แล้วโอ้โห นี่ไงตอนโดด เห็นไหมพี่ตอนโดดปุ๊บนี่มันจะกางปีกเฮ้ย
ใช่เคล็ดลับของการเคล็ดลับของวิธีนี้คือตุนต้องโดดทีนึงก่อนด้วยโดดตอนที่มันไม่กระพือใช่ไหม และทีที่สองอ่ะทีที่สองตุนก็โดดตอนที่มันจะล่อนตอนที่มันกระพือปีกอ่ะตุนโดดลงหน้าผาอะไรเงี้ยมันจะบินแล้วกดกระโดดค้างไว้อะ
อ่า เหรอเหมือนไอ้ล่มล่อนอะไรอย่างเงี้ยป่ะ
มันจะเป็นเครื่องร่อน ใช่ใช่มันจะเป็นคล้ายๆไอ้ร่มชูชีพอะ
เฮ้ย เฮ้ยอย่างโกง
เอ้ยเกรียนจริงบอกพี่บอกแล้ววิธีเนี้ยไม่มีใครรู้มาก่อนพี่ไปพิสูจน์มาแล้ว
โอ้ผมบอกเลยคนใช้ทั่วประเทศ
เออ
ไหนไหนไหนพี่
ปะ
นี่สะพานนี้นี่ซ้ายนี่ซ้ายนี่ นี่มาแล้วนี่
อ๋อโอเค ตุน
เฮ้ยเพื่อน โอ้เอ้ย
เฮ้ยหลังเขาพี่
แม่งซ้ำผมว่ะเฮ้ยสวยสวย เหี้ยแม่ง
มันก็มาเรื่อยๆนะ พันยามาก่อนได้ตุนพันยามียาปะ
มี
ต้องเล่นวะ
เอ้าเหี้ยมันมีรูนี่หว่าผมก็โดดเถอะ
แตกแค่นั้นแหละไม่ตึงหรอกหาง เฮ้ยเฮ้ยตุ่มเปี้ย <laughs> แล้วกูจะไปตามไข่ตุ๋นทำไมวะ
ใช่ผมวิ่งแบบนึกว่ามันจะลัดได้มันมีรูปะโถเอ้
ใช่ใช่ใช่พี่ก็ลืมดูไอ้ดู
ย ไหนพี่หนุ่ยทำไงอ่ะ
ตามมาตามมาเนี่ยเดี๋ยวพี่จะไปที่สูงเนี่ยมันต้องหาที่โดดสูงๆไว้ตุน
อ๋อโอเคอ่ะแต่ว่าตอนนี้เลือดผมไม่มีนะยาผมไม่มีด้วย
โอเคไม่เป็นไรตุนผมไม่ตายหรอกโหเอ้ยมันบินได้กลัวอะไร
อ่าโอเคโอเค
โอเคตามมาตามมาตุนก็โดดทีแรกนะโดดทีแรกปุ๊บเนี่ยเห็นว่ามันจะไม่กลางปีกแต่ถ้าตุนโดด
ยังไงต่อ อ่ะ อ่ะนี่กลางแล้วเนี่ย
ไม่ตุนต้องรอเนี่ยจังหวะเนี้ยเดี๋ยวเพิ่งยังเพิ่งตุนโดดทีเดียวโดดทีเดียว
อ่ะ
ปุ๊บแล้วคราวนี้ตุนก็เดินกดวิ่งแล้วก็กระโดดไปข้างหน้าแล้วจะบิน
อ๋อ โอเคเนี่ยนะ
นั่นแหละบินว่าไม่ต้องกดค้าง
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยว
เอ้า
ทำไมมันไม่บินนะ
เอ้าแล้วทำไมตุนไม่บินน่ะ
มันไม่รู้มันกระพือครั้งเดียวแล้วมันก็ตก
เอ้าอะไรวะปีกมังตุนเป็นมังกรนะเว้ยโถเสียชื่อมังกรหมดโอ้จบแล้ว
<laughs> มันบินไม่ได้ไหนพี่บอกบินได้ไง
บิน บินได้เนี่ยเดี๋ยวพี่บินให้ดูพี่ไปแล้ว
ไหนไหนไหนลองดูดิ
ได้โอเคเดี๋ยวพี่โอเคเดี๋ยวพี่ไปลองข้างหน้านู้นแล้วกันตุนวงมาแล้ววงมาตุนวงมาไปเร็วตุนไปไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วผมอ่ะเฮ้ย
ปล่อยไว้งั้นแหละ
พี่
ไปแล้ว
<laughs>
เอ้าตุนตาย
พี่ไม่บินลงมา
โอ้ my god
อะไรเนี่ย มันบินได้ไหมเนี่ยสรุปเนี่ย
ได้บินได้แล้วไม่ตุนไม่บินนะ
มันบินไม่ได้เมื่อกี้ผมกดเนี่ยตั้งหลายรอบ้เมื่อกี้
บินได เดี๋ยวพี่บินให้ดูหน่อยเดี๋ยวพี่เจอเดี๋ยวพี่ให้ดู เดี๋ยวพี่ให้ดูแป๊บนึง เดี๋ยวพี่หายิงสูงนะตุนดูพี่นะดูสายตาดูพี่ไว้เลยแต่ตาไว้เนี่ย
อ่ะ มันต้องกดกี่รอบ
กดสองทีเนี่ยโดดทีนึงปุ๊บเห็นว่ามันจะไม่กลางปีกเว้ยแล้วพอจังหวะที่สองตุนก็โดดเนี่ยปุ๊บแล้วมันจะบินเว้ย เดี๋ยวพี่ทำให้ดูเดี๋ยวพี่ทำให้ดูเดี๋ยวพี่ทำให้ดู
เอ้า ยังไง
แป๊บนึงทำให้ดูสักครู่มันอยู่นอกวงตุ่นมองนั้นไม่ได้มันเป็นมันนอกวงมันเลยไม่บินเปล่าโดดเนี่ยโดดทีนึงปุ๊บเนี่ยทีที่สองโดดปุ๊บ
อ่ะ เออไม่ใช่อันนี้มันโหนสลิง
เฮ้ย นี่ไง <laughs> นี่ไงโดดนี่ไงเนี่ยบินเนี่ยดูโดดปุ๊บเนี่ยกลางก็ฟื้อแบบว่า
โดนแล้วผมว่าผมโดนแล้ว
เนี่ย
อ่ะพี่ลองปล่อยสลิงดิผมอยากเห็นพี่บินว่ะ
ฮะ ปล่อยทำไมอ่ะไม่อยากปล่อยไม่เอาไม่ปล่อย
ไอ้ลองปล่อยดิอ่ะมันจะบินได้ไหมอ่ะ
ฮะ ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่เอาไม่เอาลงไปเจ็บนะตุนเดี๋ยวพี่ตายเดี๋ยวทีมแพ้
แล้วบอกไม่ตายเมื่อกี้ผมไม่มียาด้วยฮัลโหล โอ้ย
โดนแล้วก็โดนแล้ว ไปดีกว่า
โอ้ อะไรกับเนี่ย
อย่าแซวผมหน้าม้าหนู ไม่น่ารักเหรอคะ ไม่ถูกใจเหรอ ไม่น่ารักเหรอคะ อย่าแซวผมหน้าม้าหนู